ได้ไปวิ่งกับรองเท้าคู่นี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ดีหรือไม่ดีนะครับ Reebok Floatride Energy เวอร์ชัน4 ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกหลังจากที่วิ่งรองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า Reebok Floatride Energy เวอร์ชัน4 นะครับผมได้เอาไปวิ่งมาแล้วนะครับ ไปวิ่งมา 10 โลนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใน 10 โลนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเจ้า Reebok คู่แรกของผมนะครับผม ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปนี้ได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนี้มีโอกาสจะได้รับกล่องรองเท้าจาก Keep in Box นะครับ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับ สามารถติดต่อตาม LINE ID ด้านหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV ได้รับราคาพิเศษนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า Reebok Floatride Energy เวอร์ชัน4 นะครับผม การสวมใส่ก่อนนะครับรองเท้าคู่นี้สวมใส่แล้วเบาเท้าสบายเท้านะครับด้วยวัสดุที่เขาบุเข้ามาในรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาก็จะมีวัสดุที่ค่อนข้างห่อหุ้มข้อเท้าได้ดีนะครับ นุ่มดีสบายดีนะครับผมส่วนของหน้าผ้าเนี่ยหน้าผ้าที่เขาเป็นวัสดุที่เป็นรีไซเคิลเนี่ยผมโอเคนะครับเป็นวัสดุที่จับคล้ายๆผ้าร่มเหมือนกันนะ แล้วก็ระบายอากาศโอเคนะครับวิ่งไปในช่วงหน้าร้อนนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรเรื่องความร้อนเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับก็โอเคในส่วนของหน้าผ้านะครับ แต่ส่วนของลิ้นนะครับ ลิ้นรองเท้าคู่นี้ผมว่าลิ้นเขาบางไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ากะว่าจะใส่รองเท้าคู่นี้วิ่งได้ทุกๆวันนะ แต่อาจจะแบบมันอาจจะดูทรงสปอร์ตสปอร์ตไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นลิ้นเขาจะเป็นลิ้นแบบบางๆนะครับ ถ้ารัดกระชับไปอาจจะเจ็บเท้าตรงนี้ได้นะครับ อันนี้แค่ข้อควรระวัง แต่ถ้าพอรัดแล้วพอดีเนี่ยผมเชื่อว่ารองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกเบาเท้านะครับ ส่วนของเรื่องไซส์นะรองเท้าคู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าหน้าเท้าเขาจะยาวๆกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ไม่กล้าเปลี่ยนไปไซส์ลงมาเล็กลง เพราะว่า Reebok เขาจะไม่มีไซส์เป็นไซส์ครึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็น 8 เนี่ย ถ้าลงไปก็คือจะเป็น 7 เลยก็ห่วงว่าถ้าเป็น 7 เนี่ยกลัวจะ toe box เนี่ยจะบีบนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกไซส์ 8 ดีกว่านะครับ แล้วก็อาศัยในการผูกเชือกเอานะครับ เชือกที่ให้มาเนี่ยดูเหมือนจะลื่นๆนะ แต่เวลารัดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หลุดระหว่างทางนะครับ insole ของรองเท้าคู่นี้ถอดออกมาได้นะครับ เวลากลับมาบ้านเนี่ย ก็จัดการทำความสะอาด insole ได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดด้านนอกอีกรอบนะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้เป็นสีขาวนะเวลากลับมาบ้านมาผมล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยก่อนที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็พ่นสเปรย์กันน้ำของ Always Dry เขาด้วยนะครับ รองเท้าสีขาวของผมทุกๆคู่นะครับ เวลาได้มาใหม่เนี่ย จะพยายามพ่นไอตัวสเปรย์กันน้ำของเขานะครับ เวลามันเปิดเนี่ย มันจะซักได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงไปลองดูได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสเปรย์กันน้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆของ Always Dry เขาไว้ให้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปกดดูได้ ที่วิ่งเนี่ยวิ่ง 10 โลเองนะครับ วิ่งลอง test ดูนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ย5กิโลแรกเนี่ยผมวิ่งอยู่ pace 7นะครับ แล้วก็วิ่งประมาณโซน2นะ โฟมที่เขาใส่มาเนี่ยตอนแรกก็ห่วงว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่พอลองวิ่งดูแล้วก็ลงกลางเท้านะครับ ลงกลางเท้าเนี่ยยังรู้สึกได้ถึงความนุ่มของโฟม Energy ของเจ้า Floatride Energy รุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าหน้าเท้าอาจจะไม่ได้รู้สึกนุ่มเลยมากนะ เพราะว่าผมว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีโฟมที่หนามากนะครับ ผมก็เลยลองวิ่งลงกลางเท้าเงี้ยรู้สึกได้ถึงโฟมที่มีความนุ่มนะครับในเพจ7นะครับ แต่พอขยับมาเป็นเพจ6ยังมีความนุ่มอยู่ มีการตอบสนองที่ดีนะครับ แล้วก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองวิ่งเพจ5ดู เพจ5เนี่ย จะรู้สึกว่าโฟมอันนี้มันจะไม่ย้วยนะ มีการตอบสนองที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักเขาเนี่ยน้ำหนักโอเคนะ น้ำหนักเบานะครับ บอกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยไม่ได้นุ่มมากนะครับ และก็ไม่ได้ firm ไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้างนะ โอเคนะครับ ก็รองรับแรงกระแทกได้ดี แต่ไม่ใช่รองเท้าที่พื้นหนามากๆ ด้านล่างผมชอบสีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชอบวัสดุที่เขาใส่มาเขาใส่วัสดุเป็น carbon rubber นะครับ ก็คือน่าจะทนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนะหลังจากที่ได้ลองวิ่งหลายๆกิโลแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็หรือว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้อายุการใช้งานจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของการวิ่งครั้งแรกของเจ้าคู่นี้นะครับ Reebok Floatride Energy เวอร์ชัน4 นะครับ โดยสรุปสั้นๆนะครับ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมชอบเรื่องดีไซน์ และวิธีคิดในการทำรองเท้าคู่นี้มากๆนะครับ โดยการที่เขาใช้วัสดุรีไซเคิลในการทำรองเท้าคู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้าหรือส่วนอื่นๆเนี่ย 30% ของรองเท้าคู่นี้เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ สวยนะครับ คอนเซปต์ดีสีสวย เอาโซดีนะครับรองเท้าคู่นี้อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกนะผมว่าโอเคนะครับกะว่าจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำงานอย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วด้วยนะครับส่วนของเวลาวิ่งนะครับผมก็โอเคนะครับสามารถวิ่งช้าได้ในระดับ pace 8 pace 7 pace 6และสามารถเอาไปวิ่ง pace 5ได้นะครับก็สามารถเอาไปซ้อมวิ่ง tempo อะไรได้ถ้าถามว่า feeling คล้ายๆกับรองเท้าคู่ไหนบ้างนะครับคล้ายๆกับ Skechers Laser XS เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังคล้ายกับเจ้า Skechers GOrun Ride 9อยู่เหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะ 3,000 กว่าบาท แล้วก็ยังไม่รวมถึงโปรโมชั่นของเขาระหว่างที่เขาเซลล์อยู่นะครับ ดียังไงไปกดเช็คโปรโมชั่นของรองเท้าคู่นี้ได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ได้แพงมากแต่คุณภาพโอเคนะครับ มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณเคยมีรองเท้าวิ่ง Reebok หรือเปล่านะครับ ยังไงสามารถตอบมาได้ว่าเคยหรือไม่เคยนะครับผมช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามท้ายคลิปด้วยยังไงติดตามชมได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับผม อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึง Skechers GOrun Forza 5 นะครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอนะครับผม ขอบคุณที่ร่วมตอบคำถามเข้ามา ไอริเดี๋ยวสปินเลยนะคะ หมุนเลยนะคะ หมุนไหมคะ หมุนนะ
ยาชเว
อ้าว อยากใส่แว่น ใส่แว่นเลยค่ะ ใส่แว่นเลย ใส่แว่นเลยค่ะ ใส่เลย ใส่ได้เลย
มาเอานี่
แม่วันนี้ เอาไหนนะคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวรอคนหมุนใส่แว่นก่อนนะครับ สักครู่นะครับผม โอเค <laughs> โอเค ไม่มีดั้ง <laughs> แต่แว่นมันจะตกลงมา โอเค พร้อมแล้วนะคะ พร้อมนะคะ โอเค มี โอเค มีค่ะ โอเค มีดั้งค่ะ โอเค เดี๋ยวพร้อมเลยนะคะ หมุนเลยค่ะ 1 2 3ผู้โชคดีของคลิปนี้ <laughs> ได้แก่ คุณอะไร คุณม่อนธนุษเอกนะครับผม
คุ้มหมอก
ตบมือค่ะ คุณม่อนธนุษเอกได้ เมื่อกี้เดี๋ยวตัดเสียงนิดนึงนะครับ ดีใจมากนะครับ ดีใจมากนะครับ โอเค โอเค มาดูนะครับว่าคุณม่อนตอบว่าอะไรนะครับ คราวที่แล้วผมถามว่ารองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนที่ใส่กันอยู่นะครับ หรือว่าที่ดีเนี่ยใส่อะไรกันอยู่บ้างนะครับ คุณม่อนตอบว่าใส่ Saucony Liberty นะครับผม ยังไม่เคยลองอันนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรองเท้าเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยจะให้เจ้า Tempo ใส่นะครับ วันนี้คุณพ่อก็เอามาลอง แทน Tempo อยู่บางรุ่นแล้วนะครับ แล้วมาดูคนอื่นนะครับที่ ตอบนะครับว่าใส่รองเท้าสำหรับเท้าล้มเท้าแบนใส่อะไรบ้างอย่างคุณธนกิจ ตอบว่าใส่ Nike นะครับ React Infinity Run อันนี้พวกเราก็ใส่อยู่แล้วทั้งผมทั้งลูกนะครับ ใส่อยู่นะครับ มีคุณธนิตศักดิ์ บอกว่าใส่
วิลลี่เชื่อว่าซักได้เลยเหรอ
ASICS Kayano 25 นะครับผมไม่ได้ใส่ Kayano มาสักพักแล้วนะ
เออไม่ได้วะ
เดี๋ยวจะไปลองใส่ดูอีกทีนะครับ
เย่สกอร์เดียวกันละ
มีคนบอกว่าใส่ ASICS Meta Speed Sky นะครับ
ไอ้เหี้ยหุบปากดิไอ้แก
แต่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องเท้าล้มเท้าแบนเท่าไหร่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ มีคนคุณเอกธนาตอบว่า
โอ้ ไม่ได้เป็น
New Balance Fuel Cell Prism โอเคอันนี้สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ
ไอ้บ้านไม่เคยด่ากูเลยกูสกอร์ต่อบอลตอนนั้นอ่ะ
โอเคอย่างนั้นประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับไอริไปแล้วนะไปแล้วนะคะ
ไอ้เหี้ยเออลูกรักเขาแม่เลยไอ้เหี้ย ไม่โดนด่าตอนนั้น ไม่เล่นไปแล้วไม่โอเคละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะต้องรอคุณนายไอริมา
เละกดเลย
bye bye ก่อนนะครับ สักครู่นะครับผม ไปไหมคะ bye bye ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังไงติดตามชมคลิปอื่นๆได้นะครับโอเค <laughs> มาแล้ว โอเค อย่างนั้นวันนี้เท่านี้ก่อน bye bye ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ ปีนแล้วค่ะ โอเค โอเค งั้นเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงกดดูคลิปที่ผมทำไว้ได้ตามขึ้นที่อยู่หน้าจอเลยนะครับ
วิลลี่เล่นยังไงอะวิลลี่เล่นเป็นเหรอ
งั้นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ